อี๊ด โปงลางขอโทษทิดสมปองทำให้เสียหายแจงดราม่าสาวนั่งตักเป็นมุกสีสันซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มกราคมอี๊ด โปงลางได้โพสต์ข้อความชี้แจงถึงประเด็นดราม่าบอกว่าขอโทษอาจารย์สมปองพร้อมขอโทษ เอฟ ซี ของอดีตพระมหาสมปองด้วยยันไม่มีเจตนาทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงช่วงสาวนั่งตักตนเป็นคนให้น้องผู้หญิงแกล้งหยอกอาจารย์สมปองเป็นการสร้างมุกสร้างสีสันในรายการซึ่งอาจารย์สมปองไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆจากเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในคลิปรายการสแต็กแดกตับที่ท่านอาจารย์สมปองเป็นแขกรับเชิญผมขอชี้แจงเพื่อให้เกิดความเข้าใจครับก่อนอื่นผมและทีมงานต้องขอโทษอาจารย์สมปองที่ทำให้เกิดประเด็นดราม่าและทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงและการทำงานของอาจารย์สมปองและผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงเพื่อให้เกิดความเข้าใจคอนเทนต์รายการคือเชิญอาจารย์สมปองมาสัมผัสบรรยากาศทุ่งนาหาปลาทำอาหารกินกันและพูดคุยถึงผู้หญิงในอุดมคติของอาจารย์สมปองหากจะแต่งงานในวันข้างหน้าว่าเป็นแบบไหนส่วนน้องผู้หญิงที่มาเราต้องการให้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการสร้างความบันเทิงและเป็นสีสันคอนเทนต์โดยไม่มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแต่อย่างใดในส่วนที่เป็นประเด็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงที่น้องผู้หญิงยืนอยู่แล้วผมเป็นคนสะกิดน้องให้แกล้งนั่งตักเพื่อหยอกอาจารย์สมปองโดยที่ช่วงนี้ไม่มีในสคริปต์เป็นแค่มุกที่เกิดขึ้นในตอนนั้นซึ่งอาจารย์ไม่รู้ล่วงหน้าและไม่ทันได้ตั้งตัวถ้าทุกท่านดูในคลิปตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีช่วงใดที่อาจารย์สมปองลวนลามหรือฉวยโอกาสหรือแม้แต่ใช้คำพูดไม่ให้เกียรติน้องๆผู้หญิงและยังให้คำสอนข้อธรรมะที่ดีอีกด้วยส่วนตัวผมได้มีการพูดคุยเพื่อขอโทษอาจารย์เป็นการส่วนตัวแล้วจึงขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อขอโทษ เอฟ ซี อาจารย์สมปองอีกครั้งตรงนี้ครับและขอยืนยันอีกครั้งว่าประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นอาจารย์สมปองไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆและทางทีมงานได้มีการตัดในส่วนที่เป็นประเด็นออกจากเหตุการณ์นี้ผมและทีมงานจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในการทำงานต่อไปครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ